สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพีกิฟ พี่เดเพียคาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาใน topic content ที่ว่าเขาอยากให้เราติดต่อไปหาเขาไหมนะคะอ่ะสัญลักษณ์แรกก็คือ สัญลักษณ์นี้นะ สัญลักษณ์ที่สอง คือสัญลักษณ์ ต้นแคคตัสต้นนี้นะคะอ่าบางคนถามอาจารย์บางทีก็มีสามกองบ้างสองกองบ้างก็สลับกันไปนะคะสลับกันไป เนาะเออมีเยอะก็ทำนานมันก็เหนื่อย <laughs> เออมีน้อยไปมันก็จะไม่สนุกนะก็สลับกันไปนะคะสำหรับเอ่อ คลิปอาจารย์สองมั่งสามมั่งนะคะโอเคเลือกจากสัญลักษณ์ที่ใช่ที่ชอบกับ topic content ที่ว่า เขาอยากให้เราติดต่อ สื่อสารไปหาก่อนไหมนะคะเลือกได้แล้วก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์นี้นะคะกับ topic content ที่ว่าเขาอยากให้เรา เอ่อติดต่อสื่อสารไปหาก่อนไหมนะ เห็นไหมไกลไปปะ <laughs> กำลังหาสำรับ โอเค ขอดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนนะคะว่าแบบไหนยังไงขอดูสถานการณ์ผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นแรกหน่อย ที่จริงมันก็น่าจะมีปัญหาหรืออะไรกันบ้างแหละเนาะเออ หรือเงียบกันไปแหละไม่งั้นก็คงไม่อยากให้เราติดต่อสื่อสารไปก่อนแล้วเราก็มาดูกันก่อนนะว่าสถานการณ์คุณและเขาเป็นยังไงนะคะ เบื้องต้น เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก Ace of Wands ความสัมพันธ์คุณเป็นรักออนไลน์ไหมคะหรือรักทางไกลหรือรู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ ในยะแบบนี้เนาะ Four Cups อืมโอเคน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันหรือพัฒนากันในลักษณะที่แบบ ปังปังตรงนี้หมายความว่าไงคือคุณรู้สึกว่าเวลาตอนที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่ามันโอเคมันมีการพัฒนาเรื่องของความสัมพันธ์ไปอย่างเติบโตและรวดเร็วนะคะเอ่อแต่มันมีสี่ถ้วยมาด้วยเป็นเพราะอะไรเอ่ย The Chariot อาจจะเป็นมาจากเอ่อเพราะความแตกต่างในเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางก็ได้นะคะเนาะอืม หรือทัศนคติที่ไม่ตรงกัน Page of Swords หรือในยะหนึ่งที่อาจารย์รู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์คุณน่าจะเป็นการเหมือนแบบเก้ๆกังๆรอดูท่าทีกันมากจนเกินไป ในลักษณะแบบนี้เราแบบมันไม่ได้ก้าวไปไหนสักที เหมือนแรกๆเข้ามาแบบดีมากเนาะไวมากดีมากมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกได้ว่ามันมีความหวัง หรือสามารถพัฒนาไปต่อได้ แต่มาพอตอนหลังทำไมไอสิ่งที่เรามองสิ่งที่เราคิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหนึ่งเรื่องของทัศนคติก็เป็นใหญ่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เอ่ออาจจะมีในความสัมพันธ์คือเหมือน มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้ไม่ได้ลงทำหน้าที่ในเรื่องของความสัมพันธ์แบบจริงจัง มากเนาะเหมือนยังคอยดูท่าทีคือ Page of Swords อยู่นะ อืม เหมือนยังเฝ้าระวังตัวอยู่นะ King of Wands โอเค เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนยังจับต้องไม่ได้ เป็นแค่คนเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์เนาะ ซึ่งแรกๆก็ดีมากๆเลย Queen of Pentacles Four Cups เป็น Queen of Pentacles แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่มีสถานะ อาจารย์รู้สึกได้แบบนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ จับต้องไม่ได้หรือ เป็นได้แค่คนคุย นะ หรือบางคู่บางเคสก็เป็น Friend with Benefit ได้ด้วยในลักษณะแบบนี้นะคะเอ่อคุณไม่ต้องการความสัมพันธ์ในลักษณะแค่เล่นๆ แต่เขาดูเหมือนเขาก็ยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้น เหมือนยังมีการแบบรอดูท่าทีอย่างเชิง ที่ยังไม่ได้เข้าหรือลงลงแรงเข้ามาในความสัมพันธ์แบบจริงจัง เนาะ คือคุณมองว่าแรกๆคือมันดีอะตอนนี้ทำไมมันเป็นแบบเนี้ยเออ Four Wands แล้วพอพูดถึงเรื่องของสถานะหรือเรื่องความสัมพันธ์หรือการแสดงออกในลักษณะของคำว่าแฟนหรือคำว่าเป็นคนรู้ใจเนี่ย เอ่อในหลายๆครั้ง มันจะมีการปัญหากันในเรื่องตรงนี้เพราะว่าเขายังไม่ได้ให้สถานะคุณ แล้วคุณก็ไม่รู้จะแสดงออกแบบไหนในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เวลาพูดคุยกันหรือสานความสัมพันธ์กันเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ดีมาก เหมือนเป็นแฟนกันเลยเหมือนเป็นคนที่รู้ใจกันเลยในลักษณะแบบนี้นะคะอืมแล้วก็ ก็เลยไม่รู้ว่าเราจะวางตัวแบบไหนในเรื่องของความสัมพันธ์ Four of Cups เนาะแต่แน่นอนคุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ในเรื่องของคำว่า Friend with Benefit เกินเหนือคำว่าเพื่อนหรือไม่ใช่แฟนนะคะอืม Nine of Wands อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมาในระยะหนึ่ง เนาะแล้ว เอ่อจากหน้าไพ่เนี่ยก็คือ <coughs> แปดไม้แล้วก็เก้าไม้ที่มีหนึ่งไม้อยู่ตรงกลาง คือเป็นความสัมพันธ์ที่มันเกิดเติบโตขึ้นมาแบบ ปูดปาดรวดเร็ว แล้วก็รู้สึกดีมากๆ แล้วก็หลายคนอาจจะแสดงออกในเรื่องสถานะความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่ใช่แค่คนคุย ไม่ใช่เป็นแค่แบบคนรู้สึกพิเศษ มันรู้สึกเกินไปกว่านั้นแล้ว มันเป็นเหมือนแฟนกันแล้ว บางคู่บางเคสก็มีสิบแปดบวกกันไปแล้วนะคะ เอ่อ แต่ยังไม่ได้สถานะสักที ที่คุณลงใจไปเยอะ เพราะคุณแบบ คือเขาเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์ทำให้คุณตายใจอะ ไว้ใจ แล้วคุณก็เลยลงใจ ลงหัวใจ หรือลงความรู้สึกกับเขาไปเยอะ นะ อาจารย์รู้สึกแบบนี้ แต่พอลงไปเยอะปุ๊บ กลายเป็นเขาอะ ที่ไม่พัฒนาต่อไป แปดไม้ เก้าไม้เป็นหนึ่งไม้ตรงเนี้ย หลายๆอย่าง หลายๆครั้งเนี่ย คุณอาจจะแบบเหมือนแสดงออกให้เขา take action หรือเป็นการแสดงออก อ้อมๆให้เขารู้ตัวว่าเขาควรที่จะต้องพัฒนา หรือให้สถานะแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ทำอยู่ดี ในย่านหนึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันในที่เรียนที่ทำงานได้ด้วยนะคะ หนึ่งไม้ใหม่ แปดไม้ เก้าไม้ หนึ่งไม้ใหม่ที่คุณต้องการในเรื่องความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของ มาตรฐานในเรื่องของในตัวคุณ มันยังไม่ได้สักที เพราะมองคนละมุมคิดคนละอย่างนะคะ อืม โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีกรกฎ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะ โอเค เรามาดูกันว่า น่าจะมี ถ้าตอนนี้น่ามีการเงียบหายกันไปก็มีการส่องกันอยู่เนาะ Page of Swords อาจารย์แต่อาจารย์มองว่าอาจจะเป็นคุณในส่องเขานะ ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณนะ ในลักษณะแบบนี้ ไพ่สลับกันได้นะคะ อ่ะ มาดูตอบ topic content ว่าเขาอยากให้เราติดต่อ สื่อสารไปหาก่อนไหม เขาอยากให้เราเป็นคนติดต่อสื่อสารไปหาก่อนไหม Seven of Cups ก็ยากนะจ๊ะ <laughs> แต่ในย่าหนึ่งสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้เนาะคุณนิ่งนะ ในสายตาเขาคุณนิ่ง แล้วคุณก็ดูแบบมีโก้ แล้วคุณก็ดูแบบเหมือนไม่ค่อยแคร์เขาเว้นระยะห่างกับเขา มันก็เลยแบบ อาจจะเป็นไม่ได้ว่าตัวคุณอาจจะทำงานหน้าที่การงานโปรไฟล์ดี หน้าตาดี หรือว่าเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเอง เขาเลยไม่ค่อยเชื่อว่าคุณจะติดต่อสื่อสารหาเขาก่อน ในลักษณะของคนเอ่อของคุณที่เป็นนะคะ อืม Seven of Cups Page of Cups อืม Nine of Pentacles Ace of Swords เพราะว่าจากการที่คุณแสดงออกในเรื่องของสถานะนะคะ ในเรื่องของสถานะหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ในของมาตรฐานของความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็รู้นะว่าคุณต้องการอะไร อืม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้นะคะ เพราะไพ่ก็ขึ้นมามีเพจด้วย แล้วก็เป็นคิง หรือในยะหนึ่งก็คือ King of Wands เนี่ย หรือในยะหนึ่งก็คือหน้าที่การงานการเงินด้อยกว่าคุณนะ อืม Temperance The Hierophant Seven of Pentacles อืม จากการที่คุณมีท่าทีแบบนี้มันแสดงออกค่อนข้างที่อย่างชัดเจนเนาะกับการที่คุณเงียบ คุณนิ่ง หรือคุณไม่พูดคุย หรือเว้นระยะห่างกับเขาเนี่ยเนาะ The Hermit แล้วก็ Ten of Wands น่าจะรู้เห็นกันในที่เรียนที่ทำงานได้นะคะ เหมือนเห็นเห็นกันอยู่เนาะ จากการที่คุณนิ่ง หรือว่าคุณแสดงออกในเรื่องของมาตรฐานความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าเขาไม่มีการ take action หรือพัฒนาไปมากกว่านี้ เอ่อ คุณก็จะอาจจะไม่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะนิ่งเฉยไปแบบนี้ คือคุณไม่พอใจอะ แสดงออกแบบชัดๆอะ เขาก็รู้ได้นะ ว่าคุณไม่พอใจกับเรื่องในยะของเรื่องของความสัมพันธ์ หรือความคิดเห็นต่างบางเรื่องที่เหมือน เหมือนเป็นปัญหามาในระยะเวลาหนึ่งแล้วคุณไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็นหรือเขาทำนะ อืม Seven of Cups The Temperance Seven of Cups Temperance ถ้าถามว่าเขา เอ่อ อยากให้เราติดต่อสื่อสารไปหาเขาก่อนไหมก็อยากแน่นอนนะ อยากแน่นอนจากหน้าไพ่แต่เขามองว่าจะเป็นไปได้เหรอ จาก energy หรือพลังงานคุณคือคุณเป็นเก้า เก้าเหรียญ สวยๆแล้วก็รวยมากในยะหนึ่ง อีกในยะหนึ่งก็เป็นคนที่มีมาตรฐานสูงก็เหมือนคล้ายๆกับ Queen แต่ Queen จะหนักมากกว่า เป็นคนที่เอาแต่ใจมากกว่า เอาแต่ใจในที่นี้ก็คือมีความมีมาตรฐานอะ เออ เออ ถ้ามันไม่ได้ดังที่คุณต้องการจับต้องไม่ได้ คุณก็ไม่อยากได้ เก้าเหรียญก็มีมาตรฐานรักตัวเอง เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องมีแฟนก็ได้ เขามองคุณในลักษณะแบบนี้ ใน energy แบบนี้ก็คือเขาคิดเหรอ คือเขาอยากให้คุณติดต่อสื่อสารนั่นแหละ ถ้าพูดตรงๆไปก่อน แต่คิดเขาคิดว่าอย่างคุณเหรอเหรอ เขาจะติดต่อสื่อสารหาเขา อืม ติดต่อสื่อสารหาเขานะ ในลักษณะแบบนี้ อืม เพราะตอนนี้สิ่งที่เขามองเหมือนคุณก็ไม่ได้สนใจเขาอะไรมากมาย จากลักษณะท่าทางที่คุณแบบ อาจจะเห็นกันอยู่ เออ แต่ก็ไม่มีการสื่อสาร หรืออาจจะเห็นกันแล้วก็เหมือนเมินมองไปที่อื่นในลักษณะแบบนี้นะคะ อืม นะ เพราะมีมี Ten of Wands ด้วยอะ Ten of Wands เหมือนยังเห็นกันอยู่ที่เรียนที่ทำงาน Page of Cups The Hierophant เก้าถ้วยเจ็ดถ้วย แต่ในในความรู้สึกเขาก็ยังคิดว่าเขายังสามารถนะ เอาจริงๆนะ เขายังสามารถทำหรือส่งอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณได้อยู่ แล้วถ้าเกิดเขาดึงคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็น เอ่อ คนคุยหรือ friend with benefit ที่ไม่ได้ชัดเจน เอ่อ ยังไม่มีสถานะ เขาน่าจะทำตรงนี้ได้กับคุณอยู่ เอ่อ Ace of Swords และ The Hermit แต่เขาไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าเขาจะโน้มน้าวคุณ และหรือเขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณที่สามารถทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้หรือไม่ชัดเจนได้ ได้แบบที่เขาต้องการได้ เพราะมันเป็นสิบไม้เนาะ เออ คือ คือคิดว่าตัวเขาอะอะ คิดว่าเขาอะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามีมากพอที่จะโน้มน้าวให้คุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ในลักษณะที่เหมือนเดิมเหมือนที่เขาชอบก็ชอบก็คือเป็น friend with ไม่ชัดเจนในลักษณะแบบนั้นนะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงสภาวะว่าเขาจะทำยังไงดีกับคุณ แต่ถามว่าอยากให้คุณ เขายินดีมากไหม ยินดีมากๆ ถ้าคุณจะติดต่อสื่อสารเขาก่อน นะ เขาอยากให้คุณติดต่อสื่อสารเขาก่อน แต่ถ้าเกิดเขามองว่าคุณคงไม่ เออ คุณคงไม่ แต่จะทำยังไงว่า หน้าไพ่เนี้ยคือจะทำยังไงว่าจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณพึงพอใจ นะคะ เออ เนี่ยสิ่งนี้สิ่งที่เขาคิดเนาะ เพราะการสภาวะที่การว่าตอนนี้คุณอาจจะอิกนอหรือนิ่งเฉย เออ อาจจะเห็นกันแต่ทำมันมองผ่านเนี่ย ตรงเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกหนักแล้วก็เหนื่อย แล้วก็ไม่อยากอยู่ในสภาวะที่แบบอึดอัดแบบนี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะมีการติดต่อสื่อสารกลับไปเข้าไปในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งแต่ แต่จะทำยังไงดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณถ้าถามว่าเขาอยากให้คุณติดต่อสื่อสารไหมก็อยาก ถ้าเขาก็อยากให้คุณติดต่อสื่อสารหาเขาก่อน เพราะอะไรถ้าคุณติดต่อสื่อสารหาเขาก่อนก็หมายความว่าคุณยินยอมอยู่ในความสัมพันธ์และในลักษณะที่ผ่านมาเหมือนกัน เขาก็ไม่ต้องเครียดหรือซีเรียสอะไรกับมันมากนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ได้ว่าเขา อยากให้เราติดต่อสื่อสารไปหาก่อนไหมก็แน่นอน อยากให้คุณติดต่อสื่อสารไปหาเขาก่อนนะคะ เอ่อ ติดต่อไปแล้วสื่อสารไปแล้ว ติดต่อสื่อสารไปแล้ว จะได้เหมือนว่าคุณยอมรับในสถานะที่ผ่านมานะ ในลักษณะแบบนี้ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะคะ โอเค ก็จบให้สำหรับผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นแรก เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่หรือกับอาจารย์ก็รายละเอียดใต้คลิป แอดไลน์จองคิวกันมาได้นะคะ ถ้าทักมาแล้วไม่ได้ตอบกลับในทันทีต้องขออภัยด้วยนะ บางทีติดคิวติดงานอยู่นะ ขอบคุณที่การไลค์ ขอบคุณที่การ subscribe ขอบคุณที่การเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นนี้นะคะ กับ topic content ที่ว่า เขาอยากให้เราติดต่อสื่อสารไปหาเขาก่อนไหมนะคะ ที่จริงนะอาจารย์ไม่ต้องดูไพ่ก็ได้นะ <laughs> ดูจาก sense ลูกดวงอาจารย์หรือ เอฟ ซี อาจารย์ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนพราวๆทั้งนั้น มีความแบบ คือความดีในที่นี้หมายความว่าไง เอ่อ ต้องเป็นคนที่ทำงานในความสัมพันธ์ที่มันหนักมากเนาะ ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนที่ fulfill แล้วก็เติมเต็มเขาแน่นอน อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานส่วนใหญ่ที่อยู่ในช่องอาจารย์จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือเป็นคนที่ใจดี อบอ้อมอารี เป็นคนที่อยู่เขาอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุข เพราะฉะนั้นไม่ต้องเปิดไพ่ก็รู้ค่ะ ว่าเขาอยากให้เราติดต่อไปหาก่อนแน่ <laughs> แต่ก็คือเรามาดูกันแล้วกันนะ เออ ถือว่ามาเล่นคอนเทนต์สนุกสนุกขำๆแล้วกันนะคะ โอเค ขอดูหน่อยค่ะ ดูสถานการณ์ระหว่างคุณและเขาก่อนเนาะ ดูสถานการณ์ระหว่างผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นแรกกับเขาคนนั้นหน่อย Ten of Cups เห็นไหม เออ คำพูดอาจารย์ที่พูดเนี่ยมันมันไม่ผิดคำออกไปเลย คือมันมีความสุขในบางคู่บางเคสก็คืออาจจะมีพลังงานของการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ได้นะ มีการใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวแล้ว หรือไปไปกับกับอย่างเงี้ย คือเคยทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะคล้ายๆเป็นครอบครัวมาแล้วนะ อืม Page of Wands Ten of Cups Eight Page of Wands Seven of Swords อืม แต่เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยไหมคะ เอ่อ Four of Pentacles ตอนนี้น่าจะมีการเงียบกันห่างกันห่างกันไปนะคะเนาะ เออ ก็ตามคอนเทนต์แหละ อืม Knight of Cups คือแบบทำงานในความสัมพันธ์นี้นะรู้สึกว่าแบบวันหนึ่งมันจะสามารถเติบโตไปเป็นครอบครัวกันได้ หรือเป็นคู่ชีวิตกันได้ คุณรู้สึกได้ถึงขนาดนั้นเนาะ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ หน้าที่การงานการเงินด้อยกว่าก็ได้เนาะ เพราะพลังงานอาจารย์มองว่าเขาไม่ค่อยเสถียรกับคุณน่ะ เอ่อ The World คือเหมือนน่ะ ตอนแรกก็คือมาแบบส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แบบมา fulfill มาเติมเต็มพัฒนาความสัมพันธ์ในลักษณะที่มันดูแล้วมันมีอนาคต มีความสุขหรือว่ามันจะเป็นคู่คู่ด้วยกันได้ในลักษณะแบบนี้ แต่ความที่ว่าเขาเป็นเด็ก ถามว่าเขาทำงานในความสัมพันธ์ไหมก็ทำ แต่ดูว่า energy พลังงานเขาความไม่สม่ำเสมอมันมีนะคะ อาจารย์ถึงบอกว่ามันมีความเป็นเด็กอยู่ คือ energy ของพลังงานที่เขาทำกับเราจาก Knight กลายเป็น Page คือความไม่สม่ำเสมอในเรื่องของความสัมพันธ์ คือเหมือนอาจจะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ feeling หรือในย่าหนึ่งเป็นคนอาจจะทำงาน เอ่อ เหมือนทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะที่แบบว่า แล้วแต่ความพึงพอใจส่วนตัวของเขานะคะ แล้วเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอด เนาะ The World เอ่อ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางไกลก็ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศก็ได้นะคะ มี The World ขึ้นมาด้วยเนาะ อืม พูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกที่มีการ fulfill เติมเต็มกัน หรือเขาส่งมอบพลังงานดีๆให้กับคุณเนี่ย มันไม่ค่อยจะสม่ำเสมอ หรือไม่ค่อยจะเสถียรเนาะ จากพลังงานของเขา แล้วก็ Seven of Swords ในตรงนี้อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ไม่ชัดเจน King of Wands มาด้วยนะ เออ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จับต้องไม่ได้ จับต้องไม่ได้ หรือเป็นมีไม่มีสถานะนะคะ อืม แล้วคุณก็ไม่ชอบกับความสัมพันธ์ที่ลักษณะที่มันคลุมเครือ ตอนนี้น่า น่าจะมีการเงียบหายกันไปหรือห่างกันไป เอ่อ ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ความสัมพันธ์ที่ลักษณะที่ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณก็ไม่ได้ชอบเนาะ Knight of Swords คุณมีความแบบหงุดหงิดอะ <coughs> ประมาณว่าทำไมแบบ สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความรู้สึกดีๆ fulfill เติมเต็มกันและกัน บางคู่ก็มี สิบแปด บวกกันไปแล้ว มันยังได้ ยัง มันยังไม่ถึงขนาดเป็นแฟนกันอีกเหรอ ทำไมอ่ะ คุณรู้สึกผิดหวังแล้วก็โมโหหงุดหงิดกับสถานะในลักษณะแบบนี้ เอ่อ อาจารย์รู้สึกได้ว่าบทเวลาที่คุณจะเงียบหายไปนะ เขาจะดึงคุณกลับมาทุกครั้ง และอยู่ในลักษณะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Knight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมราศีมีนนะคะ อืม ได้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะมีการเงียบการหายกันไป แล้วลักษณะความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ทั้งที่ก็ fulfill เติมเต็มกันและกัน บางคู่อาจจะเป็น เอ่อ ใช้ เอ่อ ใช้ชีวิตร่วมกันบ้างแล้ว หรือทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะคล้ายๆเป็นแฟนกัน แต่ไม่มีสถานะนะคะ ในลักษณะแบบนี้เนาะ อ่ะ แล้วเราก็มาดูกัน เขาอยากให้เราติดต่อสื่อสารไปหาเขาก่อนไหมนะคะ Nine of Swords เขาอยากให้เราติดต่อสื่อสารไปหาเขาก่อน ตอนนี้เขาก็เครียดเนาะ เออ คิดเยอะคิดมากอยู่นะ นอนไม่หลับเลยนะ เออ The Hierophant ในบางมุม <laughs> ในบางมุมก็อาจจะเข้าวัดเข้าวาพึ่งพาศาสนาหรือไม่ก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ เพื่อจะบรรเทาความรู้สึกความเครียดนะ Justice อืม โอเค อย่ากลับมาในความสัมพันธ์อาจารย์ต้องบอกเลยนะ Two of Pentacles คือถ้าถามว่าหน้าไพ่เนี่ยเขาคิดว่าคุณจะติดต่อสื่อเขาอยากให้คุณติดต่อไปไหมก็คืออยาก แต่เขาไม่คิดว่าคุณจะติดต่อสื่อสารไป เข้าใจไหมคะ เออ เนาะคล้ายๆหน้าไพ่เมื่อกี้เลย อู้ Two of Cups ทำไมอ่ะ รู้ว่ารักแล้วทำไมถึงแบบ เออ ไม่ให้สถานะ ไม่เข้าใจอ่ะ เออ The Tower อืม เขากำลังครุ่นคิดและพิจารณาความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะบางคู่บางเคสอาจจะเงียบกันไปแบบปรับฉับพลันเลยก็ได้นะ เออ อยู่ดีก็พัง อยู่ดีก็จบนะคะ Justice Four of Wands อยากอยากรู้อะ Ace of Cups Two of Pentacles Ace of Cups Four of Swords อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์รู้สึก คือถามว่าเขาถ้าตอบคอนเทนต์อะมันคือก็คือใช่แหละ คือใช่แหละว่าอยากให้คุณติดต่อสื่อสารไปหาเขาก่อน แต่เหมือนว่า The Hierophant The Tower Four Wands Justice จริงๆ ในความสัมพันธ์หน้าไพ่นี้คือเขาอยากกลับมาในความสัม กลับมาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อยากจะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ แต่หลาย ๆ เรื่องอาจารย์รู้สึกได้ว่าปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ที่เขาไม่สามารถให้สถานะคุณได้ เอ่อ มันมีเรื่องของ เรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ ถ้าเรื่องของ third party นะ third party ใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ติดปัญหาเรื่อง เอ่อ มีคนของตัวเองอยู่แล้ว มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ในเรื่องของสถานะที่ชัดเจน คุณต้องเข้าใจนะ เออ ในลักษณะแบบนี้ The Tower The Hierophant The Tower Justice โอเค หน้าไพ่เนี่ย อาจารย์บอกเลยว่าเขาอยากให้คุณติดต่อไปหาเขาก่อนก็ใช่ แต่ในยะหนึ่งถึงคุณไม่ติดต่อไป หน้าไพ่นี้เขาก็จะกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณอยู่ดี ประมาณว่าเขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลง แล้วจะทำไงกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนเขาจะไม่ชัดเจน หรือทำให้คุณได้ไม่ดีพอเนาะ หรือพลังงานเขาไม่ได้เสถียรอย่างนั้น แล้วเขาจะกลับมาในลักษณะที่ว่าไม่อยากเป็นเหมือนเดิมแล้วนะมันมี justice for one อยากกลับมาในความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นไปกว่าเดิม แล้วก็มั่นคง แล้วก็มั่นคง แต่ปัญหามันมีจากอะไรเนี่ย เออ สองถ้วย สองถ้วยแปดถ้วยสิบเก้าหก คุณเป็นเพื่อนเก่ากัน เคยรู้จักกันมาก่อน หรือคนที่คุณถามถึงเนี่ยเป็น อดีตไหม อดีตคนรักเก่าในลักษณะแบบนี้ไหมนะคะ เออ แล้วก็มีการเงียบหายกันไปเนาะ คุณน่าจะมีการเงียบหายกันไปแบบ ปุบปับฉับพลันหรือว่าเงียบกันไปเลย โดยที่คุณก็ไม่ได้บอกกล่าวอะไรเขา เพราะว่าคุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือจับต้องไม่ได้ ใช่ไหมเออคุณก็เลยหายไปเลยนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเวลาตอนที่คุณหายไปเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ถึงมองว่าทำไมเป็นเก้าดาบแล้วสองถ้วยถึงถึง คือถึงรู้มาว่ารักไงสองถ้วยแปดถ้วยเป็นสิบกับหกที่อยู่ตรงกลาง เหมือนเพิ่งรู้ว่ารักแล้วในวันที่เขาสูญเสียคุณไป หรือเพิ่งรู้ว่ามีใจให้คุณแล้วในวันที่สูญเสียคุณไป อยากให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ อืม แต่ตอนนี้จะเป็นไปได้ไหมว่าตัวคุณอาจจะติด commitment ไหมคะ ในลักษณะแบบนี้นะ เออหรือในยะหนึ่งคือ เหมือนคุณก็เพิกเฉยกับเขาแล้วคุณอาจจะเจอกันในที่เรียนที่ทำงานก็ได้เห็นเห็นกันอยู่ เหมือนคุณไม่กลับไปแล้วกับความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็น friend with benefit เกินคำว่าเพื่อนไม่มีสถานะอย่างเงี้ย คือคุณไม่กลับไปแล้ว แล้วคุณก็แสดงออกให้เขาชัดเจนว่า อ่าโอเค ฉันเป็นเพื่อนคุณได้นะ คุยกับคุณได้นะ แต่ฉันไม่สามารถกลับไปในทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะเดิม ที่เขาอยากได้เหมือนที่เคยผ่านมา คือพอวันที่คุณหายไปอ่ะเขาถึงรู้ได้ว่าเขาขาดความสุขที่เคยมีมาในเมื่อก่อน เขาอยากกลับไปในความสัมพันธ์ในลักษณะเดิมนะคะ ลักษณะเดิมที่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วอาจารย์มองว่าถ้ากลับไปได้นะ อันนี้ถ้ากลับไปได้ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ดีขึ้น เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น แต่สองเหรียญแล้วก็แปดถ้วยตรงนี้เหมือนคุณจะไม่กลับอ่ะ เหมือนคุณแสดงออกแบบชัดเจนว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะไม่กลับไปแล้ว คือในความรู้สึกเขาอ่ะ คือเขาจะพัฒนาให้ดีขึ้นก็จริง แต่คุณก็ไม่มั่นใจอ่ะ คนอย่างเขาน่ะเหรอจำคิดจะพัฒนาให้มันดีขึ้นหรือให้ความสัมพันธ์ เอ่อที่มีกับคุณ ให้มันจับต้องได้ คือคุณไม่เชื่อ เออ คุณไม่เชื่อ คุณก็เลยมีการวางท่าทีหรือแสดงออกแบบนิ่งเฉยกับเขามากๆนะคะ Four of Swords เนาะ เออ อันนี้เป็นดวงแบบโดยรวมนะ อาจารย์อ่านตามหน้าไพ่ เพราะอะไร เพราะบางคนเดี๋ยวเอาเอาผลการทำนายอาจารย์แล้วก็ไปตัดสิน เออ จะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์กับอีกคนนึง ถ้าเขาโฮความสัมพันธ์คุณอยู่ในลักษณะของ friend with benefit เกินคำว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน เออ แล้วคุณมองว่า เออ เดี๋ยวเขากลับไปเดี๋ยวเขาจะต้องดีขึ้น คือเป็นดวงแบบโดยรวม ต้องบอกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ดีขึ้น เขายังโฮความสัมพันธ์คุณอยู่ในลักษณะ เออ friend with benefit จับต้องไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวมาโทษอาจารย์อีก เข้าใจบอก ถึงได้บอกอย่างนี้นะคะ แต่หน้าไพ่เนี่ยคือเหมือนว่าเขาต้องรู้สึกได้ว่า เขาสูญเสียคุณไปแล้วจริงๆ นั่นแหละ เขาถึงจะคิดว่าเขาอยากจะได้คุณกลับมา ในความสัมพันธ์ อยากให้คุณมาเติมเต็มมา fulfill มาแบบเติมส่วนที่ขาดหายไปของเขานะคะ แล้วก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้น แต่เขาต้องรู้สึกก่อนนะว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้วจริงๆ เพราะตอนเนี้ยหน้าไพ่เนี่ยเหมือนเขารู้สึกว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้วจริงๆเนาะสี่เอ่อเก้าดาบสี่ดาบเป็นห้าดาบตรงเนี้ยเหมือนต้องทำใจด้วย ว่าคุณจะไม่กลับมาแล้ว จากท่าทีที่คุณแสดงออกเพิกเฉยต่อเขา เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ได้ว่า เขาอยากให้เราติดต่อสื่อสารมาหาก่อนไหมไม่ได้แค่อยากติดให้เขาให้คุณติดต่อสื่อสารมาหาก่อนนะเขายังอยากกลับมาในความสัมพันธ์ด้วยซ้ำเลยนะคะคือเขาไม่ได้ต้องการแค่การติดต่อสื่อสารเขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ไปต่อกับคุณรู้ตัวในวันที่ไม่มีคุณอยู่ที่นี่รู้ตัวในวันที่ไม่มีใครเติมเต็มเขาได้เทียบเท่ากับคุณแล้วนะคะเขารู้ตัวในวันนี้นะโอเคเขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีเอ่อ ตุลนะราศีตุลได้เออราศีพฤษภได้ด้วยนะคะโอเคก็จบให้สำหรับผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นที่สองก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็รายละเอียดใต้คลิปแอดไลน์จองคิวกันมาได้นะคะถ้าทักมาแล้วไม่ได้ตอบกลับในทันทีต้องขออภัยด้วยนะบางทีติดคิวติดงานอยู่นะ ขอบคุณที่การไลค์ขอบคุณที่การ subscribe ขอบคุณที่การเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะขอบคุณค่ะ